สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็จะออกมาคุยนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้ง ก็เลือกตั้งเสร็จไปแล้วนะครับณตอนนี้ แต่กกต.ก็ยังไม่ได้ประกาศนะครับ ประกาศว่า รองรับ การเป็นนายก ของนายกพิธานะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะเล่นเล่เพทุบายอะไรหรือเปล่า แต่ก็ยังมี อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ หมอจากไหนไม่รู้นะครับ ที่ประเทศนู้นนะครับ ประเทศกาลาแลนด์อ่ะ มันออกมาพูด ออกมาบอกว่า เด็กจะออกมาขวางสวอย่างงู้นอย่างนี้อีกแล้ว ใช้วาทกรรมอีกแล้วครับผม สร้างวาทกรรมอีกแล้ว ก็อยู่เฉยๆก็อยู่ได้นะ แต่ถ้าพวกของตัวเองเนี่ยอยู่มา8ปี9ปีไม่เห็นมันมาพูดอะไรเลยนะครับ8ปี9ปีที่ประเทศพัง กู้หนี้มาเป็นหนี้เป็นสินมาไม่รู้เท่าไหร่มันไม่พูดนะครับ แต่พออย่างนี้ มันมาพูดครับมันออกมาพูด ผมก็ไม่เข้าใจครับสมองมันคืออะไร คือ มันกินขี้มันกินข้าวหรือกินอะไรผมก็ไม่เข้าใจ สมองมันน่าจะมีแค่นั้นนะผมคิดอ่ะ ผมก็ เบื่อครับเจอคน ที่ว่า มันไม่รู้อะไรเลย ไม่ยอมรับอะไรเลยแพ้ก็คือไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ผมก็ไม่เข้าใจ ปั่นกระแส ฝ่ายข้างตัวเอง ก็ตามนั้นนะครับ คือเขาไม่ยอมนะครับ เขาเลือกตั้งแล้ว อะไรมาแล้ว เดี๋ยวก็คอยดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง แต่ผมคนนึงครับไม่เห็นด้วยนะครับ ที่มันออกมาพูดแบบนี้ มันไม่แฟร์กับคนอื่นนะครับ ที่ของตัวเองพรรคพวกตัวเองอยู่มา 8-9 ปีประเทศไทยไม่ได้มีเหี้ยอะไรดีขึ้นมาเลยแต่ไม่เห็นออกมาพูดครับ เงียบเหมือนปากอมอะไรก็ไม่รู้ครับ โอเคครับ FC ก็ออกมาแค่นี้นะครับ คือที่ออกมานี่คือ ไม่ชอบอะครับนิสัยแพ้แล้วพาลนี้ผมไม่ชอบครับ ไม่ยอมรับกติกานี้ไม่เอาครับผมไม่ชอบ โอเคนะครับสวัสดีครับ